ความจริงจากมันมันมาตอบมันก็ต้องลงไปลงมือกันแบบนี้ค่ะคุณหลวง
แม่นละค่ะเจ้าคุณแม่
ดอกแก้วลูก เรื่องนี้มันเป็นมาจากไหนนี่เว่าทูพอพังปกติลูก
เจ้าคุณพ่อเจ้าคะ ดอกแก้วไม่ได้ไปขโมยแหวนของผู้ใดมาจริงๆเลยนะคะ ดอกแก้วพร้อมทั้งมิกุลและชบาไปเที่ยวอุทยาน และได้ไปพบพ่อองค์ชายมนเทพโดยบังเอิญ องค์ชายมนเทพได้มอบแหวนเป็นที่ระลึกแก่ลูกเรื่องราวก็เป็นเช่นนี้นะเจ้าค่ะเจ้าคุณพ่อ
เป็นองค์ชายค่ะหญิงแม่คะ
สายฟ้าลูก แหวนดวงนี้ที่อยู่ในสายฟ้านี่มันบ่เป็นของสายฟ้าเดี๋ยวเอาขึ้นพี่ดอกแก้วเดี๋ยวนี้นะสายฟ้า
อย่าขึ้นนะลูกหญิงห้ามขึ้นนะลูกอย่าขึ้นนะคะ
เจ้าคุณพ่อคะ พวกมันสี่คนน่ะเป็นแค่ลูกเลี้ยงเป็นอย่างเจ้าคุณพ่อต้องตามใจพอมันด้วยค่ะเจ้าคุณพ่อ
ถูกต้อง
สายฟ้านี่ตัวที่เป็นลูกที่แท้จริงของเจ้าคุณพ่อ แหวนวงเนี่ยมันเป็นของสอยฟ้าแล้วจึงใดสอยฟ้าก็บ่คือให้หรอกค่ะเจ้าคุณพ่อคะ
นี่สายฟ้า
นี่อีดอกแก้ว มึงได้ยินมั้แหวนวงนี้มันเป็นของกูแล้วเฮ็ดจังไหนกูก็บ่คือให้มึงดอก
สายฟ้า
ขี้ขาดมึงกูบ่คือบ่คือบ่คือให้หรอกนะ
ลุกขึ้นอยู่นะสายฟ้า
บ่คือค่ะเจ้า
เอาแหวนขึ้นพี่ดอกแก้วเดี๋ยวนี้นะ